ชีวิตของพวกเราก็ ต้องมีทรัพย์ แสวงหาทรัพย์ ทรัพย์ที่เราจะต้องหาก็ต้องหาด้วยธรรม คือถ้าเราอยากมีทรัพย์ เราก็ต้องรู้จักแสวงหา ด้วยความขยัน อุฏฐานสัมปทาขยันหา การที่เราจะขยันก็ต้องขยันอย่างมีปัญญามีความรู้มีความเข้าใจ เพราะถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ การแสวงหาก็อาจจะไม่ได้ไม่ดี ซึ่งในความขยันนี่มันก็เป็นการพัฒนาอยู่ในตัว เมื่อมันไม่ได้มันก็ต้องหาวิธีต้องเรียนต้องรู้ ต้องศึกษาหาวิธี แต่ว่าอาจจะนานหรือว่าอาจจะได้น้อย อันนี้ก็แตกต่างกันไปด้วย ความเพียรหรือว่าสติปัญญา ได้มาแล้วก็ต้องรู้จักรักษาอีก อารักขสัมปทา แล้วก็ต้องรู้จักคบมิตรกัลยาณมิตรตา สมาชีวิตา ใช้ให้มันสมควร ได้มาแค่นี้ก็ต้องรู้จักแบ่งปัน ในการเป็นอยู่ที่มันสมควรไม่ให้มันเกิน หรือว่าไม่ให้มันเป็นอะไรที่มันไม่ ไม่ควร หรือว่ามันขาด